ผู้หญิงที่ผู้ชายส่วนใหญ่มักลงทุนวิ่งไล่ล่านะคะ เขาจะรู้จักการใช้จริตนี้ คุณสังเกตไหมว่าผู้หญิงที่สวยกับผู้หญิงที่มีเสน่ห์มีความแตกต่างกันอย่างมาก บางคนสวยแต่ว่าไม่มีเสน่ห์ไม่น่าสนใจ บางคนหน้าตาธรรมดาแต่ดูโดดเด่นและมีเสน่ห์ ดังนั้นนะคะ ผู้หญิงที่ผู้ชายวิ่งไล่ล่าจะอยู่ในหมวดของผู้หญิงที่มีเสน่ห์ ดังนั้นผู้หญิงที่มีเสน่ห์กลุ่มนี้เขาทำยังไง ผู้หญิงกลุ่มนี้นะคะเขาจะมีชั้นเชิงในการพูดจา รวมถึงการแสดงออกทางสีหน้า ท่าทางและก็แววตา เพื่อที่จะใช้องค์ประกอบของร่างกายเนี่ยค่ะเป็นสื่อ ให้ไปพร้อมกับคำพูดที่เขาพูด ดังนั้นผู้ชายที่ฟัง ผู้ชายที่ได้ยินหรือได้เห็นเธอ เขาจะตกหลุมรักแล้วอยากวิ่งไล่ล่าผู้หญิงประเภทนี้ ผู้หญิงสวยบางคนดูแข็งทื่อเกินไปดูไม่มีเสน่ห์ เมื่อคนได้เข้าไปทำความรู้จักเรียนรู้แล้วเขาจะรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่มีอะไร มันน่าเบื่อมันไม่สนุก ผู้ชายส่วนใหญ่ก็เลยถอยออกมาทั้งที่เธอก็สวยนะ ทั้งที่เธอก็ดูดีนะ แต่เข้าไปแล้วไม่มีอะไร ดังนั้นคุณคิดได้หรือยังว่า การที่เป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ที่ผู้ชายอยากวิ่งไล่ล่านั้นน่ะ มันจะมาพร้อมความสนุก กล้าคุย กล้าพูด กล้าเข้าหากล้าเล่นค่ะ อันนี้คือทำให้มันสร้างอารมณ์ความสนุกดึงดูดน่าสนใจ คุณลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้นะคะ